สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำมีความผันผวนค่อนข้างมาก ตามดัชนีดอลลาร์และภาวะเศรษฐกิจของโลก โดยราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ที่ลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ ก่อนจะมาปิดที่บริเวณ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญ เรียกได้ว่าราคาทองคำไทยเหวี่ยงขึ้นลงค่อนข้างมาก ขณะที่ค่าเงินบาทยังคงเหวี่ยงตัวในกรอบและกลับมาอ่อนค่าลงจากเมื่อวานเปิดที่ระดับ สามสิบสามจุดหกเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์ โดยดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสามสอง จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดแปด เจ็ดหก ถึง หนึ่งร้อยสี่จุดสามเก้า จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่สาม จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์สอง จุด ภาพรวมจะเห็นได้ว่าดัชนีดอลลาร์มีความผันผวนค่อนข้างมาก โดยดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า โดยถูกกดดันจากค่าเงินยูโรที่แข็งค่าขึ้นจากการปรับตัวลดลงของดอกเบี้ย อี ซี บี ส่งผลให้ภาพรวมของดัชนีดาวโจนส์และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลดลง ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนเมษายน เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบหกจุดสามหก เหรียญต่อบาร์เรล โดยกลุ่ม โอเปก พลัส จะเดินหน้าเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวันในเดือนเมษายนตามกำหนดเดิม ซึ่งเป็นการเพิ่มกำลังการผลิตครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ภาพรวมของสภาวะเศรษฐกิจโลกยังมีความไม่แน่นอนจากนโยบายการขึ้นภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์ที่เปลี่ยนแปลงไปมาอย่างรวดเร็ว ทำให้ประเทศทั่วโลกมีความผันผวนไม่แน่นอนในเชิงนโยบาย ซึ่งจะเห็นได้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์พยายามกดดันทำให้ทุกประเทศในในโลกหันมาเจรจาการค้ากับสหรัฐ โดยล่าสุดสหรัฐและยูเครนบรรลุข้อตกลงด้านแร่ธาตุของยูเครนเพื่อเร่งผลักดันให้เกิดการยุติสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน โดยข้อตกลงดังกล่าวเปิดทางให้สหรัฐสามารถเข้าถึงทรัพยากรแร่ธาตุของยูเครนโดยเฉพาะแร่ธาตุแร่เอิร์ธและขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Unemployment Claim ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ สำหรับวันนี้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Non-Farm Employment Change คาดว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ หนึ่งร้อย ปีปรับตัวลดลง ติดลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ สี่จ จุดสองหกสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สอง ปีปรับตัวลดลงติดลบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ สามจุดเก้าห้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ส่วนต่างอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สิบ ปีมากกว่า สอง ปี เท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในส่วนกองของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ขายออก หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ แปดร้อยเก้าสิบแปดจุดหกสี่ ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำในเช้านี้กลับมาอยู่แถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญ โดยมีการแกว่งตัวลงมาจากข่าวของยูเครน ทำให้ภาพรวมราคาทองคำยังคง เป็นการเหวี่ยงในลักษณะไซด์เวย์ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับระดับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ สำหรับโกโอลาฟิวเจอร์คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ และโกคอเมกคาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันเก้าร้อย เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ